ผมในเมืองก็แหละ
อยากเล่นในเมืองเพื่อนอยากเล่นในเมือง
เขาปล่อยเราชัวร์ใช่ไหม
ลงไก่เล่นลงไก่ป่ะเล่นลงไก่ป่ะ
เขียว
ไม่แต่ตอนนี้เราให้พี่มาพี่เอาโมเอาของที่บอกวันที่เหลือ
อยากเล่นหน้าเนี่ยเพื่อนหน้าร้านเกมอ่ะหน้าร้านเกมอ่ะ
เพื่อน กูรู้แหละไปดูมา ไปดู SMD กับไรลักไปกันมา
อุ้ยเย็ด
เราต้องวาง EMP ทั่วแมป
อุ้ยเย็ด
จะได้เอาศพออกไม่ได้เว้ย
ถูก
แล้วเรากักศพแบบว่าที่โล่งๆบอส
ถูก
ร้อย
ถูกต้อง
เราจะวิน
ไอ้บ้านหลาดบ้านหลาด
กักศพเนี่ยเล่นยากไอ้เหี้ย
อยากให้พื้นที่ปืนเขาเล่นแบบว่าปีนรถ
ถูก
ปืนเขาเด่นเรื่องปีนรถ
ถูกต้อง
สวยรอด
ต้องอย่างนี้ดิวะ เอาศพกองเหมือนเดิมไอ้เทวถ้ามันมาจุ่มก็โยกศพแหมไม่ยากตรงไหนวะ
ใจเย็น
โง่
ใจเย็นบอสเดี๋ยวเพื่อนมาเชื่อ
เอาแบบที่คุยกันในดิสนั่นแหละแพท
เดี๋ยวเพื่อนมาเชื่อบอสเดี๋ยวเพื่อนมาเชื่อ
ไม่ใช่แต่เราไม่ได้เอาศพไว้ที่เดียวแค่นั้นแหละ
ไม่เอา
ซ้อนศพซ้อนศพซ้อนศพ
ซ่อนเล่นซ่อนเล่นซ่อนอย่าพยายามมาออก
ซ่อนได้ซ่อนออกได้ออกแค่นั้นเองอยู่ที่เซน่า
อย่าพยายามมาออกออกไปก็ตกฟรีเชื่อกู
เรามาจัดอะเรามาจัดอะกูบอกเลยไปเนี่ย
เล่นในแบบที่เราถนัดดิวะไอ้เหี้ย
และดิวะเหี้ยมึงเชื่อกู จบ
เรามีกี่คนแล้วนี่
เดี๋ยวค่อยเล่นสัก2 ชั่วโมงตรงแล้วนะ
ครับพอครึ่งชั่วโมง
คอยครึ่งชั่วโมง มันเหมือนเก่งเนาะเดี๋ยวมันโดนเราหน่อยเพื่อน
ว่ามึงแค้นมันไหมมึงตอบกูสิแค้นไหม
ไม่แค้นนะ
ดูไม่แค้น
ไม่ตอนกูเซ็งไม่เวลามันอุ้มแล้วมันชอบพูดแบบไอ้เหี้ยเซฮายตัวดีเลยอะไรของมันก็ไม่รู้อะ
ใช่มันด่า
มันไม่บัฟเลยเหรอ
ถามไอ้ฟ้าดิไอ้ฟ้าเขามาด่าพี่ไฮพังเลยเนาะ
พูดไปเรื่อย
เขาไม่บัฟเราเลยเหรอ
มันจะมารู้จักกูได้
ยังไม่เจอสูตรดำมันอ่ะพูดแค่นั้น
มันบอกไอ้แบ็ค
ไหนไอ้เหี้ยเสียงลั่นๆวะ
ไหนพี่ก็บอกมาเลยไปล่าง
เอ้าแต่
มาจุดขาไปล่าง
ก็พูดทำไม
ไปจุดเขาไปล่างบ่อยก็
เลย งั้นเรามารวมไอ้เลเวลล่าง
เดี๋ยวมันก็โดนเดี๋ยวมันก็โดนเราเลย
รวมเลยมันมาก็ชนแม่งเลยว่ะกลัวแล้ววะ
มารวมก่อนจุดขาเลเวลล่างเพื่อน
คนเราดูน้อยๆ
ปั่นตลอดอ่ะไอ้เหี้ย
น้ำดิไอ้แบ๊
กูบอกเลยนะมึงเอาศพออกมึงจะตายกันหมดแค่นี้แหละ
แล้วรวมไหนสรุป
เฮ้ยรถ
รวมไหนเพื่อนสรุป
ยิงครับของ
คอยออกช่วงกลางเกมกับท้ายเกมมาได้ไม่ต้องโฟกัสมากหรอกช่วงแรกมันยากเลย
จริงด้วย มันไม่เจอก็ลองดู
ไม่ EP ที่วางไว้มันหายปะ
หายดิบอส
อ๋อเหรอ มีลูกเดียวนะ
ขับมันดีว่ะเฮียแรง
ไปส่งกันหลัง
ได้ยินเสียงบางคนอ่ะ
มันหนีตำรวจได้เพราะเบรก
กูต้องเซตอะไรปะไม่ต้องเซต
มันอุ้มตึงเลย
โอ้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  กูอยากอุ้มพวกมันไว้สัตว์เอ้ย
ผมจะรอบประมาณ10รอบแล้วอ่ะตำรวจเจอ
คนเดียวอ่ะตอนแรก
แต่มันเบรกบูทที่เดียวตำรวจ
เออใช่ไหมดิว
พี่มาก็อยู่นี่อยู่ด้วยกันดิเราอ่ะ
เออ
เราเล่นไปล่างไหมอ่ะ
ครับของเบลล่าครับของเบลล่า
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
มา
ดูอีกละ เปิดแป๊บเดียวดูตลอดไอ้กิ้งก่า สนามบินก็น่าจะ
ประเด็นคือที่นี่มันไม่ล็อกความเร็วนะ
เออความสดได้น้อยใช่แต่มันเอาศพออกก็ดี
อ้าวไอ้เหี้ยแก๊งที่นี่คุยดิสขยะ
พี่หยองอย่าลืมนะ
ลืมไม่ลืม
แก๊งคุยดิสขยะแก๊งคุยดิสเอ้ยเทลกูไม่ไปเล่นแบบนั้นได้ไหมกูฟรีมากเลย
ไอ้รักมันเล่นเอาศพออก
ไม่เป็นไรบอส
เฮ้ยรอบนี้ถ้าบอสกับแท็กซัสกูไม่ขึ้นไปเล่น
ไม่ฟรีมันไม่มีใครฟรีหรอกบอส
กูเล่นกับปืนอะไม่สนนะกูเล่นกับปืนเหมือนเดิมอะกูไม่ไป โชว์โง่ละ
ผมกับบอสไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ย
เขาปล่อยเหรอเขาปล่อยเราไปรวมเหรอ
ปล่อยแล้วไอ้
หลอดมาเหรอ
ไม่ถ้าสมมติเขาปล่อยเราไปรวมเนี่ย
เอาไอเทลใจเล่นให้ที่เซตไว้ใช่ไหมมันฟรีมากนะกูบอกก่อน
ไอ้เหี้ยตกน้ำว่ะ
คือไอ้ม้าไปจุ่มก็จริงเว้ยแต่ก็ยิงไม่ถึงอยู่ดีมันลึกมากเลยเว้ย
ตอนซ้อมอ่ะ
ไม่บอสไม่ใช่การจุ่มครับบอสไอ้นี่บอสเล่นอ่ะ
ป่วนเหรอ
ตัวข้างนอกครับ ตัวที่มันแบบ
รวมที่ไหน
เอาศพออกอะนะ
ตัวที่มันออกบ้านเขาอะเอาศพออกอะ
ตอนแล้วใครช่วยกูอะ
ตำแหน่งบอสแม่งโคตรฟรีนะตอนกูไปเล่นอ่ะ
เหี้ยไม่คิดว่า
อ๋อคือถ้ายิงล่วงก็คือเรียกไอ้บูใช่ไหม
ครับผม แล้วดูสถานการณ์อ่ะใช่ไอ้บูฝั่งนู้นไอ้บู
อยู่หลังบ้าน
ไอ้ไปไก่แท็กใครไปไก่แท็ก
ไม่ได้ดูแผนไหมเนี่ย
บูไปไหนแท็กหรือเปล่าไรหลอดไปใคร
ไม่ได้ดูเลย
ริว
โอ้ชิต
ใครไปไก่แท็กอ่ะ
กูโดนปั๊มระเบิดตาย
ชิวๆเพื่อน
ไอ้บูไปไก่แท็ก
มันอยู่กู
โรงพยาบาล
เพื่อนเราแคสไม่มีพอยต์เนี่ยเขากูทำร้อย
เขาบอกว่าเรียบร้อยครับอ่ะพี่อารันได้ยัง
บอกอารันดิ
โอ้โห500กว่า what the fuck
ไม่งั้นขอตอมเข้าไปได้ไหมมันไม่ได้ยินเสียงวอบางคน
พี่ขิงมีพอยต์
เออแรงเกินแรงเกินเว้ยกูไม่อยู่
ก็ใช้แผนลับในตำนาน
ให้ทุกคนเลยไม่ได้หรอ
ไอ้กูขอยิงในไฟนะกูไม่เล่นแล้วตามแผนอะ
ให้เขาแอดให้ทุกคนแต่ทำไม
เอ้ยเชื่อใจกันหน่อยดิ
มันฟรีอีเหี้ย
มึงเอาศพออกมึงจะแพ้กันหมดด้วย
มันทำอะไรไม่ได้
พูดจริง กูไม่ได้พูดเล่นด้วย
ไอ้ขิงมันเป็นที่ประเทศมันแก้ไม่ได้
ไอ้ขิงมึงมีหูฟังปะวะ
มันได้ยินบางคนไอ้โง่
ก็บอกมันแก้ไม่ได้โง่
ไม่ได้แบบประเทศ
ฟังฟังฟังมันแก้ไม่ได้
อะไรวะ
เท้าตอมเข้ามา
ยัง ไม่เมื่อกี้เอาไอ้แป๊บนึง
ด่าปกติไม่ได้ยินหรอกได้ยินไอ้เสียงแค่คนเดียวตอนนี้
ควยครับถุงห่อมาไม่ได้ใช้เลยเวนเปลือง
รอบนี้แหละพี่บ๊อบรอบนี้แหละพี่ชาย
ซ่อมมาก็ไม่ได้ใช้
เฮ้ยเราลงมาได้ยังไงโง่ ไอ้เจ๊กูยิงในไฟนะกูไม่หม่งให้มึงหรอกแมว
เออบอสเพื่ออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันฟรีเว้ย
ไอ้เหี้ยมันเอาศพออกไม่ได้
ถูกพี่
เอาไงดิพูดอะไรเลยวะ
เอาเล่นตามแผนก็ได้อะเดี๋ยวกูเล่นรอบนอกให้ตามนั้นอ่ะเออ
กูงงหมดละ ตรงนี้ไม่เอาออกสักคนอ่ะ
ขอแผนขอแผน
เจ๊คุยเลยกูไม่อยากพูดละ
สรุปไอ้แท็กมึงไปกับใครอะไอ้บูใช่ไหม
ไม่แต่บอสเล่นกับผมเลย
เออมึงเล่นกูแล้วไอ้บูกับไอ้แท็กอยู่รอบนอกใช่ไหม
ไอ้เหี้ย มันยิงกู แม่มันอ่ะ
เฮ้ยแม่มา
มันยิงกูทำไม
ไปหนึ่งไปหนึ่งสติสติ
เฮ้ยมึงฟังกูนะถ้าเอาศพออกได้เอาออกแต่
เฮ้ยเอาแล้วเหรอ เอาแล้วเหรอเนี่ย
ฮะ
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 ข้าวเหนียวขับไปลงของไรลัก
เอ้า
ฮะ
เอาเฮ้ย
ไฟสองไรลัก
เอ้า
เอาไฟสองมาแล้ว
มาตันยันบ้านเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
งานเข้าแล้วครับแบบนี้ โอ้ยแล้วภาพเร็วมาก
ไอ้เหี้ย
เอาแล้วมาเลยอะจังหวะนี้ยังไงอะ
LK หนีว่ะ
ไรลักมาโถมฝั่ง LK อะจังหวะนี้ เฮ้ยมึงเปิดแค่ไอ้นี่พอ โอ้โหไอ้เหี้ยมึงต้องไวอะมึงลงแต้มเลยมึงลงแต้มด่วนเลยมึงลงแต้มด่วนเลยมึงต้องไวอะ เฮ้ยเขาเล่นเอาสุดจัดอะเขาไม่อยากให้พี่วิดพื้นไงไรลักไม่อยากพี่วิดพื้นไงและจังหวะนี้มีการบวกกันแล้วที่โซนล่างฮะตรงนี้ ไฟลุงตุงหนังอีหลังตุงนุงฮะอูลังอูกัง
เอาแล้วขึ้นข้างบนได้ด้วย LK
ไหลลักก็ลงมาแล้วแล้วทาง LK ก็ลงแล้วเช่นเดียวกันแต่เหมือนว่า LK ยังไม่สามารถที่จะหลีไฟได้เลยนะจังหวะ
LK น้อยกว่าปะ
มีการไฟเกิดขึ้นแล้วฮะ
ไปแล้วหนึ่ง
เอาแล้วฮะเริ่มแล้วฮะ เฮียวีโก้ฮะไปฮะตรงนี้ แล้วมีปืนทางฝั่ง LK ดูวะนี่ดูเมาส์ชี้ฮะปืน LK ได้ทำเลอย่างดีเลยอ่ะ
ข้างบนด้วยบนสุดแล้วหนึ่ง
ถ้าแพ้นี่ไม่รู้จะพูดยังไงนะทำเลปืนดีจัดเลยอ่ะเฮ้ยเพื่อนตรงใดชุบแล้วนะ มันจะแพ้ไม่ได้แล้วนะ ไฟนี้อะเรามีทางฝั่ง LK อะอุ้มไหลหลังออกไปแล้วแต่ตรงนี้มันวางด้วย EMP แล้วงั้นเลยอะรอบๆนี้แล้วทาง
เฮ้ยแต่น้อยเนี่ยอ๋อบวกหลายไฟต์ตรงนู้นด้วย
และดูเหมือน
ตรงนู้นด้วย
แล้วก็จะลากเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะไม่รู้แต่ทาง LK มีน้อยฮะโอ้โหแล้วปืนต่อให้ดีขนาดไหนแต่ถ้าเพื่อนมันสู้ไฟไม่ไหวก็ขอตายเลยละกันนะครับผมและนี่ชักนมยังผู้มึนงงกับสถานการณ์ว่าเฮ้ยกูจะทำอะไรดีวะเนี่ยมันงงไปหมดเลยเล่นยังไงดีอะช่วยเคสเพื่อนกันโอ้ช่วยกันไม่ได้เอ้ยเอ้ยจะไปรวมไฟโอ้รวมไฟกันหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยกูจะเอ้ยซ่อมรถเลยละกันแหมทำอะไรไม่ถูกแล้วตรงนี้ โอ้เจอแผนเร็วอย่างนี้ครับที่เตรียมมามันพังหมดเลยไรลักเขาไม่ให้ลีไรลักเขาจะเอานะที่หนึ่งเนี่ยที่หนึ่งแน่เขาเอานะ ยังไง โอ้โห แล้วดูไฟนัวเนียอีลุงตุงหนังแต่ดูเหมือนว่าทาง LK ก็ยังไม่ยอมแพ้เช่นเดียวกันนะตรงนี้แทงจึกจัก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 เดี๋ยวขอดูนะว่ามีการบัฟมันเกิดขึ้นไหมฮะ
รู้ตัวไหมเนี่ยเพื่อนตัวเราออกไป
ไกลมาโอ้โหแล้วพยายามดึงศพออกแล้วครับตอนนี้ครับแต่นครจีนจุ้งก็ยังบอกอยู่ว่าพยายามเอาเพื่อนหน่อยแต่ว่าตอนนี้เพื่อนนี่โดนเอาออกไปจะหมดแล้วครับ ตอนนี้นี่ครับผู้ชมหลังไฟนี่ทางด้านของลักกี้นี่คือไม่มีใครเอาศพได้เลยครับคิระเองก็พยายามจะหาจุดเล่นปืนอยู่เหมือนกันแต่หารู้ไหมว่าศพของ LK ถูกขยับออกไปไกลแล้วครับ ตอนนี้ครับเป็นงานลำบากของลักกี้เลยครับตอนนี้ฮะ
แล้วดูว่าวิ่งหนีแล้วครับ
เซไฮก็บอก
ใครจะอยู่ก็อยู่วะ
ครับ คือมันอยู่ไม่ได้จริงๆ
ไปแล้ว
โอกาสที่จะได้
แล้วดูฮารุโอเวอร์มาเห็นนะ
มารับหน่อย
ฮารุเห็นนะเห็นนะ
มันดีมึงยิงมันดี
นี่ครับฮารุวอบอกเพื่อนแล้วครับ ผมดูสังเกตจากการ
ยิงไม่โดนอีก
ลีมาด้วย
โดนอีกโดนแล้วฮะ
โอ้ยทั้งมือไม้มือมีด
แล้วรถมา
พยายามหนี
แล้วจะพยายามจะไปไหนเนี่ยเมื่อรอบๆที่โดนทางฝั่งของไร้ลักคุมไปหมด
และมีมาลีจากด้านขวาจ้าเอ
แล้วอะ
โอ้โห
นี่ฮะผมบอกแล้วเขาดักไปหมดแล้ว
บันเทิงศิลป์เอ้าตกด้วย
เอ้า
ตกแต่ขโมยรถไม่ได้
นี่ครับ
แล้วเจอ ครับ
ยังไงถึงเจอมันก็เท่านั้นเลยครับ ตอนนี้ครับพี่โรเบิร์ตเพราะว่าตอนนี้คือโดนปิดหัวปิดหางไปหมดแล้ว หัวตั้งมาแบบนี้โอ้โห
เหี้ย
เฮ้ย
ตัวดุ๊กมีตัวดุ๊กดุ๊กมี
เฮ้ย ไอ้โดก
เวียงเดียวหาย
มึงตีได้ไงอ่ะ
ศพมาพี่มาเลี้ยวศพมา
เฮ้ย
ศพมาพี่
มึงร้องอะไรไอ้สัตว์บอกเคยเล่นก่อนเฮียอะไร
เออ
ต้อมรถต้องต้อมรถต้องต้อมรถ
มึงตีอย่างงี้เขาจะเล่นยังไงเลย
เอ็ดวิ่งไปเลยเอ็ดวิ่งไป
คือท่าตีเขาเป็นท่าแบบเหมือนทุบรถอ่ะ
ครับ
แต่หัวแตกอ่ะ
ไกลเกิน
เฮ้ย
พอแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
ยอดครับ
ขอยแพ้ขอยอมแพ้
เป็นผมนะ ถ้าผมเป็นทีม
เอาเงินรางวัลไปเลย
ไวรักเนี่ยนะครับแล้วเรายิ่งเล่นสายบนด้วย แน่นอนครับเราไม่มีการ
และไปทางฝั่งของ
นะครับ
ไรลักษณ์ชนะไฟที่2อีกแล้วเช่นเคยครับผม
ฟิวเอาไว้แล้วนะ
โบ๊ทอยู่ไหนโบ๊ท
มา
มีศพปืนโบ๊ทมานี่หน่อย
ที่แรกก็นึกว่าโดนยิงนั่นแหละแต่เห็นนอนนานเกิน
เออ
โดนไหนศพ
น่าเบื่อ
บางยังไม่มานะ
ไม่รู้ใครได้
พี่เอ็ดโดนออกไปนะ โอ้น่าเบื่อด้วยว่ะ
พี่กลับมาแล้ว
ไอ้บางเมยบางเมย
บางเมยเบิกกลางสมรภูมิ
โตอยู่ไหนวะ